ต่อไปนะคะเรามาต่อกันที่เรื่องการเปลี่ยนฟังก์ชันผลบวกหรือว่าผลต่างให้กลายเป็นผลคูณนะคะ สูตรเราจะมีเยอะมากเลยในการเปลี่ยนผลต่างผลบวกให้ไปเป็นผลคูณเนี่ย ดังนั้นน้องๆต้องเลือกสูตรให้เหมาะสมกับแต่ละโจทย์ที่ได้ อย่างเงี้ยเรามีอะไรคะ sin สี่สิบ ลบ sin ยี่สิบ พี่ให้ตัวเนี้ยเป็น a ให้ตัวเนี้ยเป็น b ฉะนั้น sin a ลบ sin b เข้าสูตรอะไรคะ sin a ลบ sin b เท่ากับ สอง สองอะไรเอ่ย สอง cos a บวก b หาร สอง คูณกับ sin a ลบ b หาร สอง อันนี้ก็คือสูตรที่ใช้ ถูกปะ ดังนั้นเราก็แทนค่าลงไปนะคะ sin สี่สิบ ลบ sin ยี่สิบ เราจะได้เท่ากับอะไรเอ่ย สอง cos สี่สิบ บวก ยี่สิบ ส่วน สอง sin สี่สิบ ลบ ยี่สิบ ส่วน สอง นะคะ เราก็จะได้ สอง cos หกสิบ ส่วน สอง sin ยี่สิบ ส่วน สอง ถูกปะ แต่เรามีอะไรอยู่เนี่ย โจทย์เราไม่ได้มีแค่ sin สี่สิบ ลบ sin ยี่สิบ โจทย์เรามีลบ รูทสาม sin อะไรด้วยคะ sin สิบ ด้วย ทันปะ ฉะนั้นเราก็แค่ลอกลงมานะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะได้ สอง cos หกสิบ นะคะ ตัดกับ สอง ได้ สามสิบ สอง cos สามสิบ sin สิบ เพราะว่า ยี่สิบ ตัดกับ สอง ถูกไหมคะ ฉะนั้นลบกับ รูทสาม sin สิบ ได้ ฉะนั้น cos สามสิบ มีค่าเท่าไหร่คะ รูทอะไรเอ่ย รูทสามส่วน สอง ถูกปะ sin สิบ ลบ รูทสาม sin สิบ โอเคไหม จากนั้นต่อ สอง ตัด สอง ได้ เราจะได้ รูทสาม sin สิบ ลบ รูทสาม sin สิบ ถูกไหมคะ ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ หน้าตาเหมือนกัน ลบกันก็ต้องได้ ศูนย์ ถูกต้องป่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูฟังก์ชันตรีโกณมิติของจำนวนจริงหรือมุม สอง เอ หมายถึงอะไร ก็คือมุม สอง เท่านั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างแรกกำหนด sin a เท่ากับ สี่ส่วนห้า จงหา cos สอง เท่าของ a ดังนั้นเราต้องมาดูนะคะว่าสูตร cos สอง เอ เนี่ยมีอะไรบ้าง cos นะคะ สอง เอ เนี่ยจะมีด้วยกัน สาม สูตร นั่นก็คือ cos ยกกำลัง สอง เอ ลบ sin ยกกำลัง สอง เอ หรือมีอีกสูตรหนึ่งก็คือสอง cos ยกกำลัง สอง a ลบหนึ่งมีอีกสูตรก็คือหนึ่งลบสอง sin ยกกำลัง สอง a ดังนั้นเราต้องเลือกให้เหมาะสมกับสิ่งที่เรามีถูกไหม สิ่งที่เรามีเนี่ยเรามี sin a ดังนั้นเราควรจะเลือกสูตรนี้ทันปะสูตรนี้ ดังนั้นพี่ก็สรุปได้ว่า cos สอง a ที่เราต้องการหาเนี่ยมันคือหนึ่งลบสอง sin a มันคือสี่ส่วนห้าฉะนั้นแทนค่าลงไปนะคะ ทั้งหมดยกกำลังสองจะได้หนึ่งลบสอง สี่ สี่ สิบหก ห้า ห้า ยี่สิบห้านะคะ เราก็จะได้ หนึ่งลบสามสิบสองส่วนยี่สิบห้าถูกไหมสิบหก สอง สามสิบสองนะคะ การบวกลบเศษส่วนทำส่วนให้เท่ากันดังนั้น ยี่สิบห้า ต้องไปคูณกับหนึ่งลบสามสิบสองส่วนยี่สิบห้าได้ติดลบเท่าไหร่คะ ลบเจ็ดส่วนยี่สิบห้าถูกป่ะ เป็นคำตอบแล้วค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูที่ตัวอย่างที่สองกำหนดไซน์เซตาเท่ากับสามส่วนห้า ให้เราหาอะไรคะ คอต เซตาส่วนสองเมื่อเซตาเป็นมุมแหลมคำว่าเป็นมุมแหลมหมายถึงอะไรคะ เป็นมุมแหลมเนี้ย keyword มันก็คือ cos จะเป็นลบ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเป็นมุมเป็นมุมแหลมนะคะ หมายถึงอะไร หมายความว่า cos เราเป็นบวกนะคะ cos เป็นบวกไซน์ก็เป็นละไซน์ก็เป็นบวก ถูกไหม ถ้าเป็นมุมป้านนะคะไซน์จะเป็นบวก cos จะเป็นลบนึกออกไหม เพราะว่า x cos y sin นั่นเอง อ่า ก็เป็นที่มาว่าถ้าเกิดเป็นมุมแหลม ไซน์บวก cos ก็ บวก ถ้าเป็นมุมป้าน ไซน์บวก cos ลบ ทันไหม ฉะนั้นโจทย์ข้อนี้หา cot เซตาส่วนสองนะคะ ดังนั้นเราจำเป็นต้องรู้ cot สองเท่าของมุม A ก่อน นะคะ ฉะนั้นจากสูตรนะคะ cot สอง เอ เนี่ยมันมีค่าเท่ากับอะไรคะ cot ยกกำลัง สอง เอ ลบหนึ่ง ส่วนด้วยสอง cot A ถูกปะ ฉะนั้นเราก็ต้องให้นะคะ ให้เซตาของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ สอง เอ ฉะนั้นพี่ก็บอกได้ว่า A เดียวก็คืออะไรคะ เซตาส่วนสอง ถูกต้องปะ ดังนั้นถ้าเราเอากลับเข้าไปแทนในสูตรนี้เราจะได้อะไรคะ จะได้ว่า cot นะคะเซตามีค่าเท่ากับ cot ยกกำลังสองของเซตาส่วนสองเพราะอะไร เพราะ a ก็คือแทนด้วยเซตาส่วนสองถูกไหมฉะนั้นสอง cot a ก็คือเซตาส่วนสองนั่นเอง ดังนั้นถ้าเราแทนค่าเราก็จะหาค่าเซตาส่วนสองออกมาได้ถูกปะดังนั้น cot เซตาเนี่ยเราไม่รู้แต่เรารู้ค่าอะไรคะไซน์เซตาไงไซน์เซตาเรารู้ว่าเป็นเท่าไหร่คะสามส่วนห้าดังนั้นเราวาดรูปสามเหลี่ยมเลย วาดรูปสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมมุมฉากอ่าวาดรูปนะคะ ถ้าเซตาอยู่ตรงนี้ไซน์เซตาเท่ากับสามส่วนห้าก็ข้ามฉากถูกปะฉะนั้นส่วนที่เหลือก็จะต้องเป็นอะไรคะ เป็นสี่อ่ะทำไมถึงเป็นสี่บางคนไม่เข้าใจนะคะ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปตรีโกณเบื้องต้นนะคะ ดังนั้นเรารู้แล้วว่าค่า cot เนี่ย cot เซตาหามาจากอะไรคะ cot เป็นส่วนกลับของ tan นะคะ ข้ามฉาก ชิดฉาก ข้ามชิด ฉะนั้น tan คือข้ามชิด cot ก็ต้องเป็นชิดส่วนข้าม ทันป่ะ ฉะนั้นนะคะเราก็จะได้แล้วว่า cot ยกกำลังสองของเซตาส่วนสองลบหนึ่งส่วนด้วยสอง cot เซตาส่วนสองนะคะ จากนั้นเนี่ยก็คูณไขว้ขึ้นไปเนาะหาข้าง ย้ายข้างสมการหาค่าออกมา ดังนั้นพี่ก็จะได้สี่ส่วนสามคูณกับสองนะคะ cot เซตาส่วนสองมีค่าเท่ากับ cot ยกกำลังสองของเซตาส่วนสองลบหนึ่งอ่ะเราก็จะได้เลยคะแปดถูกปะแปด cot ยกกำลังสองไม่ใช่ค่ะ เราก็จะได้เลยคะแปด cot เซตาส่วนสองมีค่าเท่ากับสาม cot ยกกำลังสองเซตาส่วนสองลบสามก็คือเอาสามคูณเข้าถูกไหมพอสามคูณเข้าเสร็จเนี่ยเราย้ายข้างจัดรูปนะคะให้อยู่ในรูปเท่ากับศูนย์เรียงดีกรีสาม cot ยกกำลังสองของเซตาส่วนสองลบแปด cot ยกกำลังสองไหมคะไม่ถูกไหมกำลังเดียวลบสามมีค่าเท่ากับศูนย์ดังนั้นเราต้องแยก factor นะคะแยก factor ออกมาเลยเราจะได้อะไรเอ่ย cot เซตาส่วนสอง cot เซตาส่วนสองนะคะเราก็จะเป็นสามลบหนึ่งอ่าตรงนี้ไปแยก factor เอาเองนะสามลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ถูกไหมดังนั้นเราจะได้ว่า cot นะคะเซตาส่วนสองมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสาม กับอะไรคะ อันนี้ใช่เครื่องหมายลบเปล่า ไม่ใช่ ต้องเป็นเครื่องหมายบวก ถูกไหม อ่ะ เป็นเครื่องหมายบวกนี้ลบ อ่ะ เช็คเครื่องหมายให้ดีๆนะคะ ตรงนี้ก็ลบ ถูกไหม ย้ายข้าง จับตัวนี้เท่ากับศูนย์ย้ายข้างลบหนึ่งส่วนสาม ถูกไหมคะ กับสาม ดังนั้น ฟังก์ชันนะคะ ของเซตาส่วนสองเนี่ย ค่าลบจะใช้ไม่ได้ ดังนั้นเราตัดค่าลบทิ้งค่ะ พอตัดค่าลบทิ้งเราใช้ได้ค่าเดียวก็คือ cos เซตาส่วนสองเนี่ย จะต้องเท่ากับอะไรคะ สาม ถูกไหม ตอบแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูฟังก์ชัน อินเวอร์ส ของฟังก์ชันตรีโกณมิติ เราเคยได้ยินกันมาหรือเปล่าคะว่า arc cos theta เนี่ยหมายความว่ายังไง arc cos theta มันก็คือ inverse ของใครคะ inverse ของ cos นั่นเอง ฉะนั้นส่วนใหญ่เขาจะเขียนแทนว่า cos ยกกำลังลบหนึ่งเซตาการ inverse ก็คือการยกกำลังลบหนึ่งถูกไหม ฉะนั้นถ้าเขียนว่า arc sin เซตาแปลว่าอะไรคะ มันก็คือ inverse ของใคร ของ sin นั่นเองถูกไหม ส่วนใหญ่จะเขียนแทนว่า sin ยกกำลังลบหนึ่ง arc tan ก็เหมือนกัน arc cot ก็เหมือนกัน arc cosec arc sec เหมือนกันหมดนะคะ ฉะนั้นพี่ยกตัวอย่างให้ดูสามตัวก็พอ ถูกปะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ น้องๆก็ทำตามแบบฝึกหัดด้านล่างนะคะ แล้วก็มาดูกันที่โจทย์ดีกว่า โจทย์แบบฝึกหัดเนี่ย แบบฝึกหัดที่สามนะคะ จงหาค่าของ arc cos หนึ่งส่วนสอง อ่ะเขาถามหาค่า arc cos หนึ่งส่วนสอง หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่า cos อะไรเอ่ยนะคะ เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง นั่นเอง ถูกไหม cos อะไรเอ่ยนะคะ เท่ากับหนึ่งส่วนสอง ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดเจอโจทย์แบบนี้เนี่ย เจอ arc cos หนึ่งส่วนสองเนี่ย เขาจะให้เท่ากับ a ฉะนั้น cos a เนี่ย จะเท่ากับอะไร หนึ่งส่วนสอง ฉะนั้น cos อะไรคะ ได้หนึ่งส่วนสอง cos หกสิบ ถูกปะ เราก็ตอบง่ายๆแบบนี้เลย ถูกไหม cos หกสิบ ได้หนึ่งส่วนสอง นะคะ ต่อมาเรามาดูข้อต่อไป ข้อต่อไปบอกว่า arc sin เท่าไหร่คะ arc sin รูทสองส่วนสอง arc sin รูทสองส่วนสองเท่ากับ b ก็ได้ เท่ากับเลขอะไรก็ได้นะคะ ฉะนั้น sin b เท่ากับรูทสองส่วนสองอ่านว่า sin อะไรเอ่ย เท่ากับรูทสองส่วนสองก็ sin สี่สิบห้าไงล่ะ ถูกไหมอ่าต่อไปเราไปดูข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยเป็น arc sin ของอะไรอีกทีนึง ของ cos พายส่วนสี่ แบบนี้เหมือนเดิมเราทำข้างในออกมาข้างนอก arc sin เนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันก่อน มันอยู่ข้างนอกถูกไหมเราสนใจข้างในก่อนนะคะ cos พายส่วนสี่ก็คือ cos เท่าไหร่ cos สี่สิบห้า cos สี่สิบห้ามีค่าเท่าไหร่คะ รูทสองส่วนสองถูกไหมฉะนั้น arc sin รูทสองส่วนสองมีค่าเท่ากับ c ก็ได้ ฉะนั้น sin c เท่ากับรูทสองส่วนสองอ่านว่า sin อะไรเอ่ย เท่ากับรูทสองส่วนสอง sin สี่สิบห้าไง ถูกไหม ดังนั้นถ้าเกิดมันจะวงเล็บซ้อนกี่วงเล็บก็ตามน้องๆก็จะสามารถหาได้แล้วถูกไหมคะ ต่อมาเรามาดูสมการตรีโกณมิตินะคะ เจอแบบนี้นะคะ ตัวอย่าง sin ยกกำลัง สอง x ลบสอง sin x ลบสามเท่ากับศูนย์แบบนี้นะ ให้ a นะคะ เท่ากับ sin x ฉะนั้นถ้า a ยกกำลังสองก็ต้องเป็น sin ยกกำลัง สอง x ถูกไหม เราแทนกลับเข้าไปในสมการนะคะ เราจะได้ a ยกกำลังสองลบสอง a ลบสามเท่ากับศูนย์ถูกป่ะ เพราะว่า sin กำลัง สอง x มันคือ a ยกกำลังสอง sin x มันคือ a ฉะนั้นพี่ย้ายอ่ะพี่แทนค่านะคะ ฉะนั้นพี่แทนค่าลงไปพี่จะได้ a a นะคะสาม หนึ่ง ลบบวก ถูกไหมแล้วเราจะได้ a ลบสามเท่ากับศูนย์อันหนึ่งกับ a บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์อันหนึ่ง ฉะนั้น a ลบสาม a ของเราคือ sin x ถูกไหม sin x ลบสามอ่ะย้ายสามไปนะคะ sin x เท่ากับสามถูกไหม ถูกไหมคะ ดังนั้นนะ มาที่ a บวกหนึ่ง a คือ sin x ถูกไหมคะ ย้ายข้างเป็นลบหนึ่งนะคะ เรามาดูตรงนี้ sin x เท่ากับสามนะคะอ่าฉะนั้นเราหาค่า x นะคะ sin อะไรเอ่ยได้สามมีป่ะ sin ของเราจะมีค่าไม่เกินหนึ่งอยู่แล้วถูกป่ะ ฉะนั้นตัวเนี้ยใช้ไม่ได้ ถูกไหมคะ มันเกินหนึ่ง ฉะนั้นมาดูที่ค่านี้ sin x เท่ากับลบหนึ่ง sin อะไรเอ่ยได้ลบหนึ่งคะ ไซน์อะไรคะ ไซน์สองร้อยเจ็ดสิบถูกไหม
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official LINE และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ